ติ๊กตอก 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 ก๊อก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  นี่คือสัญญาณได้เวลาทำกับข้าวของ Sribal แล้วนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ วันนี้จะพาพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านมาทำแกงอ่อมเนื้อวัวกันนะคะ ซึ่งน้ำพริก Sribal ก็โขลกแล้วตำแล้ว รับประทานได้ทุกภาคนะคะ เป็นมาตรฐานทั่วไปนะคะ รับประทานได้ทุกภาคน้ำพริกที่ Sribal ตำนะคะ สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆที่รักทุกท่านค่ะ Hello my friend วันนี้ Sribal จะพาพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านมาแกงเนื้อกันนะคะ นี่ค่ะ Sribal ซื้อเนื้อ ซึ่งเป็นเนื้อส่วน ริ้วโครงของวัวนะคะ ซึ่งเป็นแผ่น แถบซี่โครงนะคะเขาเลาะออกมา เนื้อส่วนนี้ก็จะ นิ่มค่ะจะนุ่มเวลาเราทำแกงอ่อมจะอร่อยมากค่ะ มีเอ็นแทรกมีมันแทรก นี่ค่ะ วัตถุดิบของเรามีต้นหอมผักชี มีรากผักชี มีใบมะกรูด มีตะไคร้นะคะ ซึ่งน้ำพริกที่ Sribal โขลกไปคราวก่อน เรายังไม่ได้ใส่ตะไคร้กันนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ นี่ค่ะแล้วก็มาหั่นเนื้อเป็นคำๆนะคะ เนื้อส่วนนี้จะยุ่ยจะอร่อยค่ะ ไม่ต้องได้ตุ๋นนานมากนะคะ เป็นเนื้อที่เปื่อยไวนะคะ นี่ค่ะ เราโขลกน้ำพริกเราไม่ได้ใส่ตะไคร้นะคะ บางคนคิดว่าเอ้าน้ำพริกต้องใส่ตะไคร้ ตะไคร้เราเอามาทุบๆแล้วก็หั่นใส่นะคะ ต้นหอมผักชีเราก็หั่นแล้วนี่ค่ะ เนื้อ1 กิโลนะคะ น้ำพริกประมาณเกือบขีดนะคะ ที่โขลกมาแล้วที่เรา ใช้นะคะ ต่อเนื้อ1 กิโล นี่ค่ะ วัตถุดิบก็พร้อม เดี๋ยวเราไปอยู่หน้าเตากันเลยนะคะ นี่ค่ะ เปิดแก๊สเบาๆนะคะ เอาน้ำพริกใส่ไปค่ะ แล้วก็คั่วเบาๆก่อนนะคะ คั่วเบาๆ ไฟอ่อนๆ เดี๋ยวเราก็ เอาเนื้อนะคะ เอาเนื้อมาเทใส่แล้วก็คั่วพร้อมกัน ทางเหนือเขาเรียกคั่วนะคะ คั่วน้ำพริก คั่วเนื้อกับน้ำพริกพร้อมกันค่ะ ให้หอมๆก่อน นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำการคั่วหรือทำการคนกันนะคะ ให้เนื้อ เขารัดตัว แล้วก็พอเจอไฟกับน้ำพริกเข้าไปนะคะ ความนัวความคละเคล้าเข้ากันก็จะเกิดขึ้น ความหอมของน้ำพริกแล้วก็เนื้อเขาจะมีความหอมของเนื้อนะคะ นี่ค่ะเราก็คนของเราไปเรื่อยๆก่อนนะคะไฟอ่อนๆ เพื่อจะนวดนะคะนวดเนื้อกับน้ำพริกให้เข้ากัน นี่ค่ะพอนวดได้ที่แล้วนะคะนี่เริ่มได้ที่แล้วนะคะ ไฟเรายังใช้ไฟธรรมดาอยู่นะคะ ไฟอ่อน นี่ค่ะนวดได้ที่แล้วพอเนื้อเริ่ม เขาเรียก เริ่มมีน้ำออกขึ้นมาแล้ว น้ำพริกก็จะหอมนะคะ นี่ค่ะสีสันชวนน่ารับประทานแล้วแต่ยังทานไม่ได้นะคะ นี่ค่ะเติมน้ำลงไปให้ท่วมเนื้อนะคะ เดี๋ยวเราจะเกิดการเคี่ยวกันนะคะเราจะเคี่ยวเนื้อ ให้มีรสชาติกลมกล่อมแล้วก็เนื้อจะได้เปื่อยนุ่มนะคะพี่ๆเพื่อนๆ ทานได้ทุกภาคนะคะสูตรที่ Sribal ตำน้ำพริกนะคะเพราะว่า น้ำพริกเราได้ใส่แค่กะปิกับ เกลือกับชูรสไปนะคะเรายังไม่ได้แต่งเติมอย่างอื่นนะคะ ถ้าเป็นพริกแกงทางเหนือเขาก็จะใส่สมุนไพรป่านะคะมีมะแหลบมะแขวนค่ะแต่ของ Sribal เนี่ยตำแบบมาตรฐานภาคไหนก็ทานได้นะคะ ถ้าใครจะทานแบบภาคเหนือก็ โขกมะแขวนใส่กับมะแหลบใส่นะคะ นี่ค่ะพอ เคี่ยวน้ำเดือดเต็มที่แล้วเราก็ช้อนฟองออกนะคะพี่ๆเพื่อนๆ ตอนนี้เกิดความหอมกลุ่นไปหมดเลยนะคะหอมมากค่ะ เราก็ช้อนฟองออก อันนี้เราใช้ไฟเริ่มแรงแล้วนะคะพอน้ำเดือดก็ ไฟเริ่มแรงแล้ว แล้วเราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆ นี่ค่ะช้อนฟองออกให้หมด เพื่อน้ำแกงของเราก็จะได้ใสไม่มีไขขึ้นนะคะจะไม่ คราบ จะไม่มีคราบดำๆในน้ำแกงของเรานะคะ ช้อนฟองออก เรื่อยๆค่ะ ตอนนี้หอมมากเลยนะคะพี่ๆเพื่อนๆ การทำอาหารนะคะถ้าเราทำตามขั้นตอน แล้วเราเอาใจใส่ดีนะคะค่อยๆนวดให้ รสชาติของอาหาร ได้กลมกล่อมน่าทานนะคะตอนนี้ก็ใส่ตะไคร้นะคะเพราะว่า ตะไคร้เราไม่ได้โขกรวมกับ พริกแกงนะคะเพราะว่าพริกแกงที่เราไม่ได้ใส่ตะไคร้จะเก็บไว้ได้นานหลายวันนะคะ ถ้าเราต้องการกลิ่นตะไคร้นะคะ เราก็สามารถทุบตะไคร้แล้วก็มาหั่นใส่ได้นะคะเพิ่มความหอม นี่ค่ะเราก็เคี่ยวนะคะปิดฝาปิดเตาแล้วก็เปิดไฟอ่อนๆเคี่ยวไว้ประมาณ1 ชั่วโมงนะคะพี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะน้ำเริ่มแห้งน้ำเริ่มหวดได้ที่แล้ว น้ำหวดได้ที่แล้วเราก็ เดี๋ยวเรามาปรุงกันนะคะ นี่ค่ะ เนื้อเริ่มนุ่มกันแล้วหอมมากเลยค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ส่วนเนื้อเขาก็จะมีมันของเขานะคะ ซึ่ง มันจะหอมมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเติม เครื่องปรุงกันนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ เพื่อความอร่อยนะคะ นี่ค่ะ ใครชอบใส่น้ำปลาร้าก็ใส่น้ำปลาร้าไป2ทัพพีหอมๆ น้ำปลาร้าขวดนะคะ ใส่ชูรสไป1ช้อนหรือครึ่งช้อนก็ได้แล้วแต่ ความกลมกล่อมที่เราชอบนะคะ นี่ค่ะ ถ้าอ่อนเค็มก็เติมเกลือไปเติมน้ำปลาไปได้ค่ะ อันนี้เริ่มได้ที่รสชาติได้ที่มาตรฐานของที่บ้าน Sribal รับประทานแล้วนะคะ เปรี้ยวนิดๆไม่มีเปรี้ยวค่ะ <laughs> ลืมค่ะ ไม่มีเปรี้ยวเพราะเราไม่ได้ใส่เปรี้ยว เค็มนิดๆเผ็ดหน่อยๆ รสกลมกล่อมด้วยผงชูรสกับน้ำหวานของเนื้อนะคะ นี่ค่ะ ได้ที่แล้วค่ะ เราเตรียมเสิร์ฟกันเลยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ หอมมาก หอมอร่อยจริงๆนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ แกงเนื้อค่ะ แกงเนื้อวัว ใช้ส่วนริ้วของโครงนะคะ เอามาแกง จะนุ่มเร็วมากไม่ต้องได้เคี่ยวเยอะนะคะ นี่ค่ะ สีสันเป็นยังไงมั่งคะ พี่ๆเพื่อนๆ หอมมากน่าทาน ใคร ได้สูตรนี้ไปทำนะคะ รับรองว่าอร่อยนะคะ Sribal ทำน้ำพริกออกมาไปดูรายละเอียดของน้ำพริก คลิปที่ได้เสนอไปนะคะ น้ำพริกนั้นเป็นน้ำพริกสูตรมาตรฐานกินทานได้ทุกภาคเลยนะคะ ถ้าเป็นทางเหนือเขาก็จะเติมมะแหลบมะแขวนลงไปนะคะ แต่ของ Sribal โขลกพริกทำพริกแกงตามมาตรฐาน ทานได้ทุกภาคนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ นี่ค่ะ น่าทานมากค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ การทำกับข้าวนะคะ เราก็ต้องเอาใจใส่ดูแลเป็นอย่างดีนะคะ เพื่อความอร่อย เพราะว่า Sribal ทำกับข้าวรับประทานกันในครอบครัวนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ดูสิคะ น่าทานไหมคะ น่าทานมากเลยค่ะ ใครจะเอาไปทำตามจดสูตรเอาไปทำได้เลยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ นี่ค่ะ เอาผักชีมา ตกแต่งเพื่อความสวยงามนะคะ อร่อยค่ะ ผักชีก็หอมมากเลยค่ะ ต้นหอมผักชีของเรา พี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการจะทำแกงอ่อมนะคะ น้ำพริกสูตรนี้สามารถใช้ได้ นี่ค่ะ อร่อยมาก น่าทานมากนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ Thank you so much for watching. See you next video. หากวิดีโอนี้มีประโยชน์กับพี่ๆเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Sribal ได้มีสิ่งดีๆ มานำเสนอ ให้ในคลิปต่อไปนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ